ดูดเหรียญพลังดูดเหรียญมาแล้วเร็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 ววิ่งวิ่งพลังดูดเหรียญดูดดูดเหรียญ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 โอ้พลังหมดแล้วว้ายชนอีกแล้ว ได้กี่คะแนนเนี่ย โอ้เก็บเก็บเหรียญได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเหรียญนะครับ หมดเวลาแล้วว่เวลาน้อยมากเลยนะครับเกมนี้ก็จบแล้วนะครับน้อง Tammy ดีใจใหญ่เลยที่ได้เล่นเกมนี้นะครับ
ไม่เอาตุ๊กตา
เดี๋ยวน้อง Tammy จะวิ่งไปหาอะไรเอ่ย Tammy อยากได้ลาบูบูมากเลยวันนี้คุณพ่อช่วยหยอดเหรียญลาบูบูให้หน่อยพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อจะหยิบลาบูบูให้ Tammy ได้หรือเปล่านะ ไปดูกันนะครับว่าคุณพ่อจะคีบลาบูบูให้กับน้อง Tammy ได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้เราคงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ